สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของเที่ยงวันเดินทาง สวัสดีพี่ต้นนภัยรัตน์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟั งค่ะ
เดินทางด้วยกันมื้อเที่ยงวันนี้มาแล้ว
อืม
ก็ยังคงมีหลากหลายข้อมูล
ใช่แล้ว
พี่ต้ นรถจอดเสียก็มีอุบัติเหตุก็มา
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะวันพุธแล้วเนี่ย
เป็นเที่ยงที่คึกคักนะ <chuckles>
นะคะเนาะ
ค่ะ
มากเลย ก่อนจะไปรายงานช่วงเที่ยงคุณผู้ฟังนี่คุณวิสุทธ์แจ้งมาก่อนหน้านี้บอกว่าเพชรเกษมขาเข้าเลย บี ที เอส บางหว้านะคะหน้าธกสเลนซ้ายมีรถเก๋งสีแดงเลือดหมูไปจอดอยู่นะเห็นบอกว่าลักษณะเนี่ยอืมเหมือนโดนชนกระจกข้างหักหรอรถไม่ติดนะคะแต่คุณวิสุทธ์บอกมาว่ามีรถจอดเสียอยู่ตรงนี้อ่ะ
อืม ค่ะ
หลังไมค์ประสานงานเจ้าหน้าที่ให้แล้วนะแล้วก็จุดนี้เดี๋ยวนะเพิ่มเติมให้คุณผู้ฟังมีไฟไหม้ด้วยเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันด้วยนะคะเพราะว่านี่นี่นี่ล่าสุดคุณโกศลไฟไหม้ปิ่นเกล้าขาเข้า
ค่ะ อ๋อ อันเนี้ยมีผู้ฟังแจ้งมาหลังไมค์บอกว่า
นะคะ
อุ๊ยควันอะไรนะ
อืม
เนี่ยค่ะบอกมา
เพิงพักขายอาหาร
ค่ะ
เยื้องๆกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
หนึ่งร้อย เมตรเองอะ ห่างกันนิดเดียวนะคะ
อืมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังไปที่เกิดเหตุคุณผู้ฟังนะเป็นเพิงพักใช่ไหมเป็นเพิงร้านอาหารใช่ไหมคะ
อืม ร้านเป็นแบบที่เขาแบบว่าสร้างเป็นแบบเพิ
ต่อต่อต่อกันเป็น
งๆ
เต็นท์อย่างเงี้ยหรอนั่นไงนั่นไง
เออ หลังหลังคาแบบว่าเป็น เป็นแบบเบา ๆ เมทัลชีต อะไรแบบเนี้ยค่ะ
นี่นะคะมีมีภาพอยู่เนี่ยคุณผู้ฟังนี่นะคะดูไปพร้อมๆกันอ่ะเผื่อใครเดินทางไปแล้วเห็นกลุ่มควันนะคะเป็นไฟไหม้เพิงพักร้านอาหารไม่ทราบชื่อนะคะอยู่แถวปิ่นเกล้าฝั่งขาเข้านะเผื่อใครไปอ่ะไปต่อกันคุณผู้ฟังมื้อเที่ยงนี้
อืม อานี่ๆ ๆ ๆ อืม ค่ะ อืม
การจราจรเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
น้องเสียอำนาจเชิญครับเสียครับผม
ครับ
ไหนใครสะกิดน้องเสียให้หน่อย <laughs> มาหรือยังน้องเสียครับ
ครับ ครับ
เที่ยงนี้ติดไม่น้อยเหมือนกันนะทำไปทำมานึกว่าจะเบาๆแล้วก็ไม่เบานะเสีย
ใช่ใช่ก็ตั้งแต่เช้ามาก็มีรถติดต่อเนื่องมาโดยตลอดเลยครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะรอบในเมือง
อื มในเมืองยังคงติด
แต่เช้ามาก็ไม่ว่างไม่ รถติดเต็มเต็มตลอดครับหน้าในเมือง
แถวที่เดิมไหมอโศกเพชรรอบในประตูน้ำราชประสงค์แถบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็ย่านนั้นแหละครับย่านราชเทวีประตูน้ำ
อื ม ค่ะ
ปทุมวันอโศกพระรามเก้าเพชรบุรี
อืม อืมหืม
ก็แน่นแน่นโดยตลอดโดยเฉพาะเพชรบุรีตั้งแต่เช้ามาท้ายไม่ไปไหนเลยจะคลองตันครับ
ครับ จนถึงณปัจจุบันนี้นะ
ใช่ท้ายยังอยู่คลองตันนั่นแหละครับแล้วก็พระรามเก้าคลองทวดใหญ่จตุรทิศ
โอ้โห
ก็ติดขัดมาทางราชปรารภก็แน่นครับลง
ค่ะ อืม
จตุรทิศลงศรีอยุธยาไปแยกพญาไทก็ติด
อ
ส่วนพระรามเก้าเข้าไปทางบวชแม่พระรถก็แน่นครับเข้ากลางซอยอโศกรัชดามากลางซอยก็ติดท้ายอยู่หน้าเซ็นทรัลพระรามเก้าครับขาออกเองท้ายก็อยู่หน้าสวนเบญจกิติครับสุขุมวิทมาอโศกก็ยังไม่ดีท้ายยังอยู่แถวบีทองหล่อครับ
ืม ค่ะ อืม ครับ
ก็ยังแน่นเลยรามคำแหง ท้ายก็อยู่ตั้งแต่ก่อนเข้าแยกรามครับมีปัญหาทั้งรามเข้าพระรามเก้าแล้วก็ แยกรามเข้าคลองตันครับก็รถยังมาก ส่วนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีสะดุดหน่อยสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินท้ายทางขึ้นฝั่งธนครับ
ค่ะ
ส่วนสะพานอื่นๆก็ยังพอเคลื่อนตัวได้บ้างครับเส้นทางราชพฤกษ์
อืม
เข้าคลองมหาสวัสดิ์มาทางตลิ่งชันบรมท้ายก็อยู่สะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์รถมากครับส่วนกลับกันขาออก ช่วงบนสะพานข้ามคลองบ้านไทรหรือว่าแถวเลยเดอะเซอร์เคิลไปหน่อยมีอุบัติเหตุครับรถก็ชะลอตัวมาแถวด้าน ซอยบางพรมครับก็ปริมาณรถมากด้วยแล้วก็มีอุบัติเหตุเมื่อครู่ครับส่วนการจราจรพระรามสองเข้า
อืม ครับ
ผ่านแม่น้ำท่าจีนก็เหมือนเดิมครับชะลอตัวช่วงสะพานข้ามแม่น้ำพ้นมาแล้วดีมาติทีแสมดำเข้าต่างระดับพระรามสองเบี่ยงแนวก่อสร้างครับแล้วก็ไปหนาแน่นอีกทีช่องทางหลักที่จะขึ้นด่วนดาวคะนองครับท้าย
อืม
ล่าสุดก็อยู่ช่วงพระรามสองซอยสี่สิบสี่ครับสำหรับขึ้นด่วนดาวคะนองตอนนี้
ครับ
ผ่านพ้นขึ้นด่วนดาวคะนองไปได้แล้วผ่านหน้าด่านไปก็ใช้การที่ดีไปติดอีกทีก็ช่วงต่างระดับคลองเตยออกอาจนรงค์ครับท้ายอยู่ใกล้ๆกับเหนือเซ็นทรัลพระรามสามครับก็ชะลอตัวครับส่วนด้านบนด่วนกาญจนาบางพลีสุขสวัสดิ์
อืม
ไปทางบางแก้วก่อนหน้านี้ก่อนถึงช้างสามเสียนแถว ก่อนถึงวัดสวนส้มก็มีอุบัติเหตุครับเจ้าหน้าที่ก็นำพ้นไปแล้วท้ายล่าสุดก็ยังสะสมตั้งแต่ก่อนเข้าด่านบางครุเลยครับ
ครับ
ส่วนฝั่งกลับกันไปทางสะพานการไปทางสะพานกาญจนาออกไปทางบางขุนเทียนยังเคลื่อนตัวได้ครับจะมีชะลอตัวเล็กน้อยก่อนถึงตัดเหนือถนนบางขุนเทียนไทยทะเลครับก็ รถชะลอตัวอยู่หน่อยครับส่วนบนทางหลวงเจ็ดมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาบ้านฉางไม่มีปัญหาครับทางหลวงเก้า บางพลีบางปะอินก็ยังดีอยู่ครับ
อืมนี่มีจุดนี้น้องเสียดูให้หน่อยเห็นบอกว่ามีรถจอดเสียอยู่คลองหลวงขาเข้าตรงจุดกลับรถก่อน ก่อนคลองสี่สักสี่ร้อยเมตรเสียรถใหญ่ด้วยเทรนเนอร์จอดเบรกล็อกอยู่เลนขวาติดไหมครับ
คลองหลวงขาเข้า ก็แถวหน้าร้านคลองหลวงเมทัลชีทหรือว่าก่อนถึงข้ามคลองสี่
ครับ
มีรถใหญ่จอดเสียอยู่ตอนนี้ท้ายก็ยาวมาใกล้แยกคลองห้าแล้วครับ
อืม ก็
ท้ายอยู่ใกล้ๆกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคลองหลวงครับ
โอ้ ก็ติดเหมือนกัน
ก็ติด ใช่ประมาณสองกิโลได้
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายเนาะเสียเนาะ รถใหญ่นะครับ
ใช่ใช่
อีกหนึ่งจุดรถจอดเสียเสียคุณไพรวันบอกว่าเชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกรามคำแหง มุ่งหน้าไปคลองตาลเลนซ้าย รถโม้ปูนครับ ไปจอดเสียอยู่ มีท้ายแถวด้วย เห็นบอกว่า ติดเลยแยกลำสาลีไปแล้วน้องเสีย
อืมรามคำแหงขาเข้าตอนนี้ที่ดูมันติดสองช่วงครับช่วงแรกเลยติดหน้าโรงพยาบาลรามครับรถเลี้ยวเข้าออกหน้าโรงพยาบาลรามครับท้ายลำสาลีแต่พอพ้นหน้าโรงพยาบาลมาแล้วเคลื่อนตัวได้ครับก็
อืม อืม ครับ
ไปติดอีกทีตรงคลองตันนะครับท้ายก็อยู่แถวแยกรามเท่านั้นครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันครับ
อืม อ๋อ นะคะ อ่ะ จะได้ทราบเป็นข้อมูลกันด้วย ขอบคุณมากนะคร
ครัับสวัสดีครับ
บ สวัสดีค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมกันให้คุณผู้ฟังค่ะ เรื่องของสภาพการจราจรเที่ยงนี้ด้วยนะ แล้วก็ก่อนจะไปคุยข่าวเที่ยงพี่ต้นขอคุยเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
อัปเดตไฟไหม้กันหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ สักประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้า ก็ใกล้ๆเที่ยงนี่แหละ
อืม
ได้รับแจ้งค่ะ จากสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า
ค่ะ
เหตุเพลิงไหม้นะคะ ร้านขายอาหารซอยบรมราชชนนี แปดถนนบรมราชชนนี
อื ม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบวรมงคลก็ไปที่เกิดเหตุค่ะ ตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้า นะ
อืม
หลังจากนั้นผ่านไป สิบ นาที เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบวรมงคล บางขุนนนท์ก็ไปถึงที่เกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วลักษณะที่เกิดเหตุเป็นเพิงพักขายอาหารค่ะ เพลิงกำลังลุกไหม้เลย
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการใช้น้ำนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
หลังจากนั้นเที่ยง ห้า นาที เพลิงสงบค่ะ
อ
ตรวจสอืบแล้วเนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะนะคะ
ม โอ้โฮ
อันนี้เพลิงสงบแล้วเรียบร้อยเผื่อใครผ่านไปเห็นกลุ่มควันก่อนหน้านี้ หรือว่าเห็นแสงเพลิงก่อนหน้านี้ตอนเกิดเหตุนะคะ
ค่ะ อืม
ไฟดับแล้วเรียบร้อยนะ
ค่ะ
มาต่อกัน
ไม่มีคนเจ็บนะอืม
อืมไม่มีคนเจ็บนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะไปอีกหนึ่งข่าวขอช่วยเหลือก่อนได้ไหมคุณจุฑามาศ
ได้เลย
คุณจุฑามาศบอกว่ารถน้ำมันหมดใช้ อี ยี่สิบ
ค่ะ
เป็นรถ Honda เอส อาร์ วี สีดำ ทะเบียน แปดกไก่มม้าสี่สี่เจ็ด นะคะ จอดอยู่ในลานจอดรถโรงรับจำนำ Easy Money แยกไฟฉายถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ บอกว่ามาจากเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
ค่ะ
เผื่อใครผ่านมาเส้นทางนี้ ก็อยากจะแวะไปช่วยเหลือกันนะคะ
อื ม
อ่ะ ไปต่อเลย เพราะว่าเรื่องนี้เราติดตามกันมา
ต่อเลยนะคะ
สองสาม วันนี้เหมือนกันนะคะ
ใช
เพราะว่าเห็นในโซเชียลมีเดียกันมาก่อนแล้วใช่ไหม
่
ดราม่านี้คุณผู้ฟังที่บอกว่าไข่เจียวปูจานละ
ค่ะ
สี่พัน ที่ มียูทูบเบอร์เขาไปทานใช่ไหมกับเพื่อนแล้วก็อ้าวราคาไม่ตรงกับป้ายใช่ไหมคะตอนแรกป้ายที่เห็นก็คือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าพอทานเสร็จคิดเงิน
อืม
สี่พัน นะคะอ่ะล่าสุดจบดราม่านี้กันค่ะ
ก็ทางฝ้ากของตัวของยูทูบเบอร์รายนี้นะคะ
ค่ะ
เขาก็วันนี้โพสต์ออกมาเรียกว่าร่ายยาวเลยค่ะ ประมาณยี่สิบเอ็ด
อืม
ข้อด้วยกันนะคะ แต่ว่าใจความหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือ เอ่อ ชี้แจงนะคะ ว่าวันที่ไปเนี่ยก็คือไปกับเพื่อนสนิทแล้วก็พี่ที่รู้จักกันนะคะ เป็นคนไทย ซึ่งเป็นคนที่พามาที่ร้านแห่งนี้นะคะ แล้วก็ตัวของรุ่นพี่เนี่ยเป็นคนสั่งอาหารทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำ
อื
มีเมนูประจำอยู่นะคะ
ม
ตอนสั่งอาหารก็มีการสอบถามเรื่องว่าจะเลือกเนื้อสัตว์เมนูอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีการถามอย่างอื่นว่าจะเอาเป็นแบบพิเศษอัปเกรดหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะก็คือบอกว่าเนี่ยเอาแล้วรุ่นพี่ก็บอกว่าเอาเหมือนเดิมนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ระหว่างรออาหารมีการดูเมนูแล้วก็พูดคุยกันถึงราคา ก็มีการคุยกับรุ่นพี่คนไทยคนนี้นะคะ บอกว่าสมัยก่อนรุ่นพี่ทานตั้งแต่ราคาแค่หลักร้อยตอนนี้เนี่ยราคาก็เป็นหลักพัน
อืม
แล้วก็ดูที่เมนูอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
ภาพรวมสถานการณ์เขาบอกว่าดีนะ อร่อยอาหารอร่อย แล้วก็ลูกสาวของร้านเจ๊ เอ่อ ของร้านเนี้ยนะคะ เจ๊คนดังคนเนี้ย เขาก็มาคอยบริการ คือมาดูแลอย่างดีเลยนะคะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยพอเรียกเก็บเงินทางร้านวางบิลมา เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วทีเนี้ยไอ้จุดที่มันเป็นข้อสังเกตแล้วก็เป็นดราม่าก็คือเขาเผอิญเขาไปเห็นว่าไอ้ราคาไข่เจียวเนี่ยมันอยู่ที่
ค่ะ
สี่พัน แต่เขามองเมนูก่อนหน้านั้นที่นั่งคุยกันอ่ะคือ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
นะคะ ก็เลยขอเมนูมาดูอีกรอบ บางรายการก็เขียนเป็นช่วงราคา แต่ก็สังเกตได้ว่าราคาบนบิลมันไม่ตรงกับเมนู เช่น เมนูข้าวผัดหมูนะคะ เมนูเนี่ยเขียนอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย บาท แต่ว่าในบิลคิดมา หนึ่งพัน บาท โดยเฉพาะไข่เจียวปูเนี่ยนะคะ เขียนเป็นราคาเดียวชัดเจน ไม่มีตัวอื่นให้เลือก คือเป็นราคาเดียวตรงๆมาเลยว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามเมนูที่ตัวของยูทูบเบอร์รายนี้เขามีการถ่ายภาพมานั่นเองนะ เขาบอกว่ารุ่นพี่เนี่ยที่เป็นคนไทยคนนี้เขาก็ดูแปลกใจเลยเรียกพนักงานมาสอบถาม ได้รับคำตอบเชิงอธิบายว่าจาน สี่พัน คือปูที่มาจากแหล่งที่ดีกว่าแบบราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็เนื้อเนี่ยมันจะมีคุณภาพดีกว่านะคะ คือคนละราคาคนละเกรดนั่นเอง รุ่นพี่ก็ถามว่าทำไมถึงทำพิเศษมา พนักงานแจ้งในเชิงว่าไม่แน่ใจให้ไปถามกับเจ๊คนดังดีกว่า
ค่ะ
บางทีก็อาจจะเพิ่มมาเอง ปกติครั้งก่อนรุ่นพี่ก็ทานแบบนี้ แต่รุ่นพี่ตอบกลับไปว่าในทำนองว่าจริงๆแล้วไม่ต้องพิเศษก็ได้
อืม อื
นะคะ ทีเนี้ยเจ๊คนดังแล้วก็ลูกสาว
ม
เผอิญว่าไม่ได้อยู่ตรงบริเวณนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการพูดคุยกับพนักงานทั้งหมดนะคะสุดท้ายก็มีการจ่ายเงินไป
อืม
แล้วก็รุ่นพี่คนดังเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีการกลับไปคุย feedback กับเจ๊คนดังนี้ด้วยนะคะ รุ่นพี่ที่พาไปทานเนี่ย
อืม
แล้วก็ต่อมาเลยทราบว่าเป็นราคาในรูปแบบของ วี วี ไอ พี
อ๋อ
ที่ เขาจะเสิร์ฟเป็นประจำอยู่แล้วเหมือนกับว่าเป็นวี
ค่ะ
วี ไอ พี เป็น อินฟู หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกค้าประจำอืม
อ่ะก็จะได้แบบในราคาที่มันเป็นอัปเกรดอัพราคาขึ้นมา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นอย่างพวกเราไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าปกติปกติไปอย่างเงี้ยนะคะ
อือ ๆ
ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าราคาที่เขาอัปเกรดมาอาจจะเพราะว่าเอ่อตัวของรุ่นพี่คนนี้เขาสนิทสนม
อ๋อ อ๋อ ไปทานเป็นลูกค้าประจำนะคะ
อ่าเป็นลูกค้าประจำแล้วเขาก็บอกแล้ว
เพียงแต่ว่า บอกว่าอะไร?
บอกว่ามาทานตั้งแต่ราคาหลักร้อย
อ๋อ
อ่าทานประจำ
แต่ว่ากรณีที่ สี่พัน นี่คือไม่ได้เห็นในป้ายราคาไงใช่ไหม
ใช
ในเม่นูใช่ไหมคะ
คือเหมือนกับว่าเราเห็นหน้ากันเรารู้เลยอ่ะลูกค้าคนนี้มาต้องเป็นราคานี้ก็คือจะขายแบบวี
อืม อาเป็นวี วี ไอ พีนะ
วีไอ พี
อัปให้เลย เพราะว่ารู้อกรู้ใจกัน
อ่า
อย่างนี้อืม
ใช่ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวของยูทูบเบอร์คนนี้เขาก็บอกว่าเขางงสับสนในการจัดการของร้าน
ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกเขาอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่ทำกันแบบนี้
อา
จะไม่มีการมาแบบว่าจะต้องมาเอ้ยมองหน้ากันแล้วรู้คือทุกอย่างมันจะชัดเจนอะไรแบบนี้ที่เขาพยายามจะอธิบายนะคะ
อื ม ค่ะ ๆ
ส่วนที่โพสต์ลงโซเชียลเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นราคาปกติบนเมนู
อืม
หรือเป็นราคาพิเศษคือทั้งสองราคาก็สะดวกจ่าย
ค่ะ
ถ้าได้รับการแจ้งก่อน
อื
แค่อยากจะแชร์ประสบการณ์ว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจมีโอกาสเกิดขึ้นได้เผื่อคนอื่นมาทานจะได้แจ้งก่อนว่าต้องการพิเศษหรือว่าหรือว่าไม่ต้องนะคะไม่ต้องไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรแบบนี้เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเคยเห็นข่าวหรือว่ามีข้อมูลเรื่องของราคาพิเศษของเมนูนี้ร้านนี้มาก่อน
ม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้คือในมุมของ
อืม
คนที่เขามาโพสต์นะฮะอ่าใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ย
ค่ะ อา พอหลังจากนั้นมีข่าวกันไปยังไง
ก็
เจ้าหน้าที่เขาก็
ใช่
มีการดำเนินการใช่ไหมคะตามที่ได้เห็น
จริงๆตั้งแต่เมื่อวานเขาก็บอกว่าเขาจะลงลงพื้นที่แล้วแล้วคนก็บอกเอาก็ลงลงแล้วยังไงต่อ
อา ค่ะ อา
ก็ถามว่ายังไงต่อ
ก็มีคืบหน้ามาให้
อ่าล่าสุดนะคะมีรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ
อา
เขาร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจปคบลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะร้านอาหารดังกล่าวนี้ละค่ะโดยทางด้านของนายพิสิทธิ์อภิชยาพงศ์นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการกรมการค้าภายในได้ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าหลังจากที่ได้เข้าไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าไม่มีป้ายแสดงราคาไข่เจียวปู
ค่ะ
สี่พัน บาทเพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบจึงถือว่ามีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองในมาตราที่ยี่สิบแปดที่ระบุเอาไว้ว่าทางร้านจะต้องติดป้ายราคาสินค้าและบริการให้ชัดเจนหากมีการฝ่าฝืนโทษปรับสูงสุดคือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะแล้วก็ระบุอีกนะคะว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการปรับร้านดังร้านนี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
สองพัน บาทพร้อมกำชับให้ทางร้านเนี่ยได้ทำป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนต่อลูกค้าว่าเมนูไข่เจียวนั้นมีสองราคานะแบบธรรมดาคือ
ค่ะ อา
หนึ่งพันห้าร้อย แบบพิเศษก็ราคา สี่พัน ซึ่งทางร้านก็ยินดีนะคะจะไปปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปตามระเบียบของกรมการค้าภายใน
อืม ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ต่อไปนั่นเอง
อืมนะคะ
นะก็น่าจะจบจริงๆแล้วล่ะ
อะ จบ drama ไข่เจียวปูจานละ
นะคะ
สี่พัน คุณผู้ฟังคะนะ
ค่ะ
มาต่อกัน นี่ทักทายกันหน่อยก่อนจะไปข่าวต่อไปนะ คุณนราพร สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณจำรัดสวัสดีครับนี่นะคะ
อืม
ส่งมาให้
เป็นหัวใจสีชมพูใช่ไหม
ใช่ เป็นมือรูปมือแล้วก็สีชมพู
เอ้ยเอาเป็นมือ <laughs> ดิฉันมองมือเป็นหัวใจแล้วคุณว่า
<chuckles> คุณวุฒิไกรบอกสวัสดีตอนเที่ยงครับผม
ค่ะ อืม
นี่เที่ยงนี้เขาอยู่ซอยศรีนครินทร์สี่สิบเก้านะ
อา วันนี้ข้ามฝาก ข้ามข้ามฝั่ง ข้ามฟาก
อืม
<chuckles>
การจราจรแถวนี้สบายๆครับ
ค่ะ
อากาศสามสิบสามองศาแถมมาบอกว่าวันนี้แดดล้วนๆ
เออ
แดดล้วนๆครับผม
จริงจริง <chuckles>
นะคะ โอ้แล้วมื้อเที่ยง
ยังไงเอ่ย
คุณคะต้มยำปลาช่อนข้าวสวยร้อนๆไอศกรีมขนมปังหนึ่งครับอือหื
อุ๊ย เดี๋ยวนะขอนึกภาพ
อ
หลับตานึกภาพ
จัดเต็มมากเลย
ที่ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเรียกแค่ว่าไอติมขนมปัง
ใช่ไหม
อา แล้วก็
อ่า
ก็ข้างบนจะมีถั่วโปะ แล้วก็มีราดช็อกโกแลตข้างบน
นะราดนมข้นหวานไปอีกหน่อยนี่โอ้โหฟินเลยนะคะเที่ยงนี้ของคุณผู้ชายคุณผู้ฟังท่านอื่นล่ะคะเดินทางไปไหนยังไงกันบ้างทานอะไรกันมื้อเที่ยงนี้นะคะสามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลกันได้นะเที่ยงวันเดินทางเราเดินทางด้วยกันทั้งเมนูอาหารทั้งเรื่องของสภาพการจราจรด้วยนะคะ
อาย <chuckles> ค่ะ ใช่แล้ว <chuckles> เราขาดไม่ได้เลยเมนูอาหารนะคะ <chuckles>
ถูกต้อง นะอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งช่องทางนี่นี่นี่หลายๆท่านเลย
ค่ะ
คุณไพรัตน์พอพานบอกสวัสดีครับน้องอนิกาน้องต้นไทยรัฐครับ
ค่ะ
อืม คุณสำเร็จมูลค่าบอกสวัสดียามบ่ายครับ
ค่ะ
คุณโตมะขามเปียกลิ้มเจริญสวัสดีครับสวเก้าหนึ่งทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณสุเนศชันทวิเชียนนะคะก็ทักทายกันเข้ามาแล้วก็
อืม
ส่งข้อมูลเข้ามาด้วยนะขอบคุณมากๆเลยคุณสุเนศนะคะทักทายกันนะส่งความห่วงใยให้กันค่ะอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ฟังนี่มาแล้ว
อา ค่ะ อื้อฮือ
จับได้แล้วรวบได้แล้วคุณผู้ฟังค่ะ
ค่ะ
โจรค่ะที่บอกว่าสวมเสื้อไรเดอร์แล้วก็ไปชิงทอง
<chuckles> ใช่
ไม่น้อยนะร้อยยี่สิบสามบาทในห้างดังย่านบางบ่อจับได้แล้ว
ล่าสุดเนี่ยจับได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อืม
เพราะว่าเราจะเห็นคลิปเห็นภาพ อันนี้เป็นภาพจากคลิปของ
ค่ะ
ทางร้านเขาเลยนะคะ จากกรณีคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่นะคะ สวมชุดไรเดอร์สีเขียวในลักษณะแบบนี้เลยนะคะใช้อาวุธเนี่ยบุกเข้าไปชิงทองในร้านทองนะคะ
ค่ะ
ในห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการ ทองรูปพรรณเนี่ยถูกกวาดไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทด้วยกันนะคะถ้ามูลค่านี่ก็หลายล้านบาทเลย
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดในเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวของผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ เอ่อ อายุ สามสิบเอ็ด ปี คนนี้ผู้ต้องหารายนี้นะคะ เขามีอาชีพเปิดร้านซ่อมรถอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง ฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ฝ่ายสืบสวนสภ.บางบ่อร่วมกันค่ะ นำหมายค้นนะคะ เข้าไปตรวจค้นที่พักในพื้นที่ตำบลบ้านระกาศ อำเภอบางบ่อ
อืม
สมุทรปราการ หลังทราบพฤติการการก่อเหตุนะคะ
ค่ะ
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยพอเห็นแบบนี้ปุ๊บก็ยอมละค่ะ
อื
ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะ
ม
แล้วก็พาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปชี้จุดที่เขาเนี่ยนะคะ เอาทองเนี่ยไปซุกซ่อนเอาไว้ จุดแรกนั่นนะคะ พบอยู่บริเวณในตู้ลำโพง เป็นตู้ลำโพงนะคะ
อืม
บริเวณหน้าบ้านส่วนจุดที่สองเนี่ยพบว่าถูกใส่ถุงพลาสติกแล้วฝังเอาไว้ใต้ต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้าน ตำรวจตรวจยึดสร้อยคอทองคำรูปพรรณคืนมาจาก
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทเนี่ยนะคะ เอาคืนมาได้ประมาณ เก้าสิบ บาท แล้วที่เหลือหายไปไหน ผู้ต้องหาอ้างว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เขาอะทำตกอะระหว่างที่เขาหนี
อ
อ่า เขารีบหืนีไง
ม
เขาก็เลยทำตกไปอะไรแบบนี้นะคะ
อือ ๆ ๆ
พฤติการหลังก่อเหตุเนี่ยนะคะ ตัวคนร้ายเขาได้มีการใช้รถจักรยานยนต์หลบหนี ใช้เส้นทางถนนบางนาตราดค่ะ แล้วก็ไปเลี้ยวเข้าซอยสนามกอล์ฟธนาซิตี้ ไปทางวัดคอลาด
ค่ะ
ซึ่งด้านหลังนะติดอยู่กับคลองนะคะ แล้วก็ขี่รถทิ้งรถไปในคลองเลยค่ะ คือขี่มาตรงจุดนั้นปุ๊บแล้วก็ทิ้งรถเลยแล้วก็ทิ้งเสื้อผ้าที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
อืม
จากนั้นก็ไปเปลี่ยนนำเอาทองที่ไปเอาเข้ามาได้เนี่ยนะคะ เอาออกมา จากนั้นเนี่ยก็ใส่กระสอบ แล้วก็ขึ้นเรือท้องแบน
อืม
เป็นเรือของน้องชายนะคะ ที่น้องมารอรับอยู่ใต้สะพาน
ค่ะ
ก่อนจะขับเรือกลับมายังบ้านพักที่อยู่ใกล้กับบ้านในจุดที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเจอเนี่ยแหละค่ะ แล้วที่สำคัญคือกลับมาปุ๊บทำตัวเหมือนปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ตัวผู้ต้องหาให้การเพิ่มเติมนะคะ ว่าตัวเองอ่ะเปิดร้านซ่อมรถแต่ประสบปัญหาการเงิน จากการกู้ยืมเงินนอกระบบนะคะแล้วก็หาไม่ทันหมุนไม่ทันต้องเสียรายวันก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าว
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ค่ะ นะ อะ มาต่อกันคุณผู้ฟังค่ะ เดี๋ยวนะ ขอช่วยเหลือคุณวิษณุก่อนย้ำมา ขอความช่วยเหลือหน่อย รถแก๊สแอล
ค่ะ
พี จี หมดนะคะ ไม่มีสายลาก แท็กซี่สีเขียวเหลืองหนึ่งมามากอไก่เก้าสี่ศูนย์ จอดอยู่พระรามสี่ขาเข้า เลยแยกศาลาแดงมาเล็กน้อย ชิดเลนซ้าย รอความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ติดตามกันต่อ
อืม
คุณทยากรุณวงศ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ค่ะ
มาพร้อมข่าวนี้คุณผู้ฟัง รวบผู้ร่วมขบวนการนะ เห็นบอกว่าเป็นรายสุดท้ายเลยปิดบัญชีแอปเงินกู้เถื่อน
อาค่ะ
Nature Wallet นะคะรายละเอียดเป็นยังไง
อือฮึ
คุณทยาสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้คุณต้นนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นปฏิบัติการของทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอสนะคะ เขาไปร่วมกันจับกุมผู้ต้องหารายหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อายุ สามสิบห้า ปีนะคะ อันนี้ก็ต้องโดนข้อหาเลยนะจ๊ะ
อืม
ร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้กำกับโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ แล้วก็มีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดด้วยค่ะ
อืม
ไปจับได้นะคะ ที่บริเวณเพิงพักคนงานนะ ไม่มีเลขที่นะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
มีผู้เสียหายนะ หลายรายเลยค่ะ เขามาร้องเรียนผ่านทางศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะคะ
อืม
อ๋อ โดยบอกว่าเนี่ยนะคะเดือดร้อนมากเลยนะคะ จากการไปกู้ยืมเงินกับแอปพลิเคชันกู้เถื่อนนะคะ กู้เงินกู้เถื่อนอย่างที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการลงพื้นที่ไปสืบสวนจนทราบว่าการกู้ยืมเงินกับแอปพลิเคชันนี้นะคะ
อืม
ทางผู้กู้เนี่ยเขาบอกว่าต้องยินยอมนะ ให้เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลในโทรศัพท์มือถือนะคะ
ค่ะ
โดยในการกู้ยืมเงินก็จะมีการคิดค่าดำเนินการค่าเอกสารนะคะ แล้วก็ยังต้องเป็นการกู้ยืมเงินที่คิดดอกเบี้ยที่อู้อัตรามันสูงจริงๆอะนะคะ เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเลยนะคะ
อืม อืม
ในลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
เอ่อ การเก็บดอกลอยเนาะนะคะ
อ๋อ
โอ้นะคะ แล้วก็คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละ แปดจุดเจ็ดห้า ต่อปีนะ เอ้ย ต่อวันต่อวันเออ
ต่อวัน ค่ะ
นะคะ หรือว่าร้อยละ สองร้อยหกสิบสอง นะคะ ต่อเดือนนะคะ อู้ ปีหนึ่งนี่ก็ โอ้ สามพัน
ค่ะ
สามพัน กว่านะคะ ต่อปีเลยนะคะ ซึ่งก็บอกว่าถ้าชำระหนี้ไม่ตรงตามที่ทาง เอ่อ เขากำหนดเนี่ยนะคะ ก็จะมีการทวงถามลูกหนี้แล้วก็บุคคลใกล้ชิด ซึ่งอย่างที่บอกไปนะ
อืม
บางคนก็บอกว่า เอ้า มันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ จริงๆทำไม่ได้นะ การกู้ยืมเงินที่ถูกต้องการทวงถามหนี้เนี่ยนะคะ สมมติว่าคุณออนนี่เป็นหนี้ดิฉันอยู่ดิฉันจะโทรไปหาคุณออนนี่ไม่ติดแบบเนี้ย
อืม ไปหาบุคคลใกล้ชิดอย่างนี้ไม่ได้
โทรไปหา โทรไปหาคุณต้น หาคนอื่นฝาก
อืม ค่ะ
ฝากต่อๆไปไม่ได้นะจ๊ะผิด
ค่ะ
ค่ะ
กฎหมายนะโอ้
อืม
อืม
นะคะ ซึ่งผลของการสืบสวนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีผู้ร่วมขบวนการในขบวนการนี้นะคะ
อืม
ห้าคนนะ จับกุมมาได้แล้วนะคะ สี่ ก็เหลือในคนเนี้ยนะคะ ที่เหลืออยู่เนี่ยแหละนะคะ ยังไม่พบตัวนะคะ แล้วก็เนี่ยล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ก็จับได้นะ
ค่ะ
ก็อารับสารภาพนะจ๊ะ อย่างที่บอกไปเนาะ กู้ยืมเงินเนี่ยก็คือมันต้องมีในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะ เออจะปล่อยเงินกู้แบบทั่วๆไปไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ผิดกฎหมายนะคะ
อื
อ่ะนะ
อืมค่ะ
เป็นหนี้ใครก็ทวงคนนั้น
ม
ขอบคุณมากคุณทยา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะ มาดูข้อมูลกันต่อเมื่อสักครู่นี้เห็นมีคุณคณิษฐานะคะ
อ๋อ
เป็นทันตแพทย์บอกว่าอยากจะขอบคุณ
ค่ะ
คุณณัฐพรชุมแสง
ค่ะ
คุณณัฐพรชุมแสงในกับแท็กซี่หนึ่งมมกไก่สองแปดเจ็ดสอง เก็บมือถือของคุณคณิษฐาได้นะคะ
อืม
หลังจากที่คุณคณิษฐาเนี่ยเขาใช้บริการจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น
ค่ะ
ไปลงที่ตลาดพงเพชรถนนงามวงวานตอน
อืม
หกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ แล้วแท็กซี่ก็นำเอามาส่งคืนที่โรงพยาบาลแต่ไม่ได้เจอกัน
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยอยากจะขอบคุณแล้วก็ฝากขนมให้นะคะ หากคุณณัฐพรแท็กซี่คันนี้ฟังอยู่
<chuckles>
คุณคณิษฐาบอกว่าอยากจะให้ติดต่อกลับนะคะอ่าฝากถึงคุณณัฐพรชุมแสงนะ
ค่ะ
แท็กซี่พลเมืองดีหนึ่งมมกไก่สองแปดเจ็ดสองนะคะ คุณคณิษฐาเขาประทับใจนะ แล้วก็อยากจะฝากขอบคุณด้วยที่เก็บมือถือได้และนำไปส่งคืนให้นะคะ
อืม ค่ะ
ติดต่อกลับมาได้เลย จะได้ประสานงานเป็นสื่อกลางให้นะคะ
อื ม นะคะ
อ่ะ มาต่อกัน ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังเดินทางอยู่ในเส้นทางไหนบ้างนะคะ เพิ่มเติมข้อมูลเข้ามาได้นะ มีทั้งเก็บของได้ทั้งลืมของไม่น้อยเลยพี่ต้น นี่คุณวนิสาบอกว่าลืมกระเป๋าสตางค์
จ้ะ โอ้เป็นกระเป๋าสตางค์สีแดงนะคะ ข้างในมีเงินสดนะจำนวนหนึ่งมี
ค่ะ
เอ่อ มีแหวนทองคำขาวด้วยนะคะมีสร้อยข้อมือเป็นหินสีฟ้า
อืม
ๆ มีสายสิญจน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
บัตรเอทีเอ็ม
อืม
บัตรประชาชน เอกสารสำคัญระบุชื่อ วินิสา อุดชิน ลืมไว้ในรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะ ทะเบียนนี้จำไม่ได้ แต่ว่านั่งมาจากแยกราชเทวี
ค่ะ
ไปลงที่ซอยพหลโยธิน สาม ตอนประมาณ
อืม
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อวานนี้ค่ะ สิบเก้า
ค่ะ
สิงหาคมนะคะ
นะ ก็ฝากด้วยเก็บได้ติดต่อส่งคืนกันหนึ่งหกสี่สี่สวพเก้าหนึ่งยินดีเป็นสื่อกลางประสานงานส่งคืนนะคะ
ค่ะ อืม
มาคุณชาตรีส่งมาล่าสุดบอกว่ามีรถจอดเสียอยู่ทางพิเศษบุรพาวิถีขาออกกมยี่สิบสามบวกสองร้อยเลนซ้ายนะคะ
อื ม
กระบะค่ะยางขวาหน้าระเบิดนะจุดนี้ไปจอดเสียอยู่นะคะสวพเก้าหนึ่งประสานงานเจ้าหน้าที่ให้เราเรียบร้อยเผื่อใครตามมาจะได้ทราบเป็นข้อมูลนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะมีรถจอดเสียอยู่ข้างหน้านะทางพิเศษบุรพาวิถีขาออกกมยี่สิบสามบวกสองร้อยค่ะ
อืม ค่ะ
มีอีกหนึ่งท่านนี่คุณธารินีบอกว่าลืม iPad Pro สองพันยี่สิบ ตัวเครื่องสีเงินพี่ต้น
โอ้ แต่ว่าใส่เคสสีชมพูนะคะ
ค่ะ
แท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะ ที่ลืมเอาไว้เนี่ยอยู่บนแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้แหละค่ะ ทะเบียน หนึ่ง มมคละคัง สี่เก้าเก้าเจ็ด กทม นะคะ นั่งมาจากหมอชิดสอง ไปลงที่วัดท่าพระถนนจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ตอนประมาณนะคะ ช่วงเวลาประมาณตีสามห้าสิบห้านาทีถึงตีสี่ยี่สิบหกนาทีวันนี้ค่ะ
นะคะฝากด้วยนะเอาก่อนจะไปเอาทักทายคุณศรีนินนำแต่โชคด้วยนะคะแล้วก็คุณสุเนศก็ให้มื้อมื้อนี้ไก่ผัดฉ่าใส่กะเพราไข่เจียวหมูสับครับ
อ่า อุ้ยน่าสน
นะคะลาไปด้วยเมนูน่าทาน
<laughs> ค่ะ
ช่วงหน้าอยู่กับพี่นันแล้วก็พี่ต้นต่อนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
งานตำรวจแห่งชาติ เสนอข่าว